พูดถึงราคาทองนะคะ คนที่มีทองในมือก็ถือว่ายาวๆ ราคาจะขึ้นอีกนะคะ แต่ว่ากลายเป็นปัญหาเหมือนกัน เพราะบอกว่าพอราคาทองขึ้นแบบนี้ ทองรูปพรรณขายไม่ค่อยดี ทางร้านเนี่ยก็ต้องมีการลดสต็อกลง ห่วงเหมือนกันว่าช่างทำทองจะตกงานค่ะ ราคาทองที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนอกจากทำให้บรรดาผู้ค้าทองคำต้องจ่ายเช็คแทนเงินสดให้กับคนที่เอาทองคำมาขาย ธนาคารมีเงื่อนไขนะคะว่าถ้าจะเบิกเงินเป็นหลักสิบล้านบาทต้องแจ้งล่วงหน้าหนึ่งวัน มันมีผลกระทบกับการขายออกทองรูปพรรณเพราะว่าถ้าเป็นคนที่เป็นนักลงทุนเขาก็จะนิยมซื้อทองคำแท่งมากกว่าเพราะว่าค่ากำเนิดมันถูกกว่านะคะนายจิตติตั้งสิทธิภักดีนายกสมาคมค้าทองคำบอกว่าขณะนี้เศรษฐกิจไม่ดีกระทบกำลังซื้อทองคำน้ำหนักหนึ่งสลึงประชาชนต้องควักกระเป๋ากันหลักหมื่นทองรูปพรรณกระทบหนักเลยเพราะว่าคนค้าก็ไม่อยากขายอาจจะเห็นร้านค้าเป็นแบบร้านทองเนี่ยทยอยปิดตัวลงเพราะไม่คุ้มทุนสิ่งที่แย่ก็คือช่างทำทองจะตกงานตามไปด้วยเพราะร้านทองไม่ออเดอร์ทองรูปพรรณเพิ่มค่ะ
ลูกภัณฑ์นี่ขายน้อยมากนะครับทุกวันทุกวันมันขายน้อยมากส่วนใหญ่นักลงทุนซื้อก็ซื้อเป็นทองคำแท่งเป็นการลงทุนมากกว่าช่างทองนี่ก็แย่หน่อยเพราะว่าลูกภัณฑ์ไม่มีซื้อแรงงานก็ก็ไม่มีงานจะทำนะครับ
ส่วนทิศทางราคาทองคำในประเทศไม่น่าจะหลุดบาทละ ห้าหมื่น บาทนะคะทองแท่งปลายปีอาจจะถึง ห้าหมื่นแปดพัน บาทขณะที่ทองรูปพรรณอาจจะไปถึงบาทละ หกหมื่น บาทนะคะอันนี้เป็นการคาดการณ์เพราะว่าเดี๋ยวดูเรื่องค่าเงินบาทด้วยค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ